เชิญพบกับรายการ InterGOLD Weekly News สรุปข่าวทองคำประจำสัปดาห์กับผมนายโกอินเตอร์ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำเนี่ยก็มีการปรับขึ้นปรับลงนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่เราไม่ได้เห็น new high ใหม่นะครับ เพราะว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีสัญญาณกลับตัวมานะครับ ก็เลยไม่แปลกที่สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยบางทีก็จะโดนกดดันเล็กๆน้อยๆแต่ก็ล่าสุดเนี่ยทองคำก็ปิดเดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดือนมีนาจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพเล็กภาพใหญ่เนี่ยก็ยังดูเป็นภาพที่ทองคำเนี่ยอาจจะยังขึ้นต่อได้นะครับ โดยเฉพาะสัญญาณรายเดือนระดับรายเดือนเลยที่เดือนมีนาเนี่ยโอ้โหนะครับ ปิดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ เป็นการปิดที่สูงกว่าเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ถ้าใครได้ทราบกันเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ก็ปิดอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับ เดือนมีนาเนี่ยพุ่งมากว่า สองร้อย เหรียญเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาสรุปจบกันที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ก็อันนี้เนี่ยภาพใหญ่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ด้วยเทคนิคด้วยอะไรเนี่ยทองคำก็อาจจะขึ้นได้ต่อนะครับ เพียงแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะเข้าที่ตรงไหนดีแล้ว ในสัปดาห์หน้าหรือต้นเดือนหน้าเนี่ยราคาทองคำเขาจะมีการพักตัวอีกไหม หรือจะแรลลี่ขึ้นไปตามสัญญาณรายเดือนเลย อันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันในรายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ครั้งนี้นะครับ อ่ะก็ เริ่มที่อะไรดีนะครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่จริงแล้วเป็นสัปดาห์ที่ไม่ได้มีข่าวอะไรที่สำคัญอะไรเลยนะครับ ข่าวนอกข่าวนอกตารางเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับอ่า จีนสหรัฐบ้างนะครับ ที่มีการแบบ sanction กันไป sanction กันมานะครับ ก็เป็นเรื่องของ politics หรือเป็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเนาะแต่ก็ยังไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรมากนะครับ แล้วทั้งสัปดาห์เนี่ยก็มีตัวเลขประปรายมานะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับทองคำมากสักเท่าไหร่นะครับ ที่สำคัญก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ยแหละ เราก็จะเห็นตัวเลขนอนฟุง non-farm กันแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะมาโฟกัสกันมากกว่านะครับ เพราะว่า สัญญาณต่างๆเนี่ยมันก็ยังชี้ให้อยู่นะครับ ว่าทองคำเนี่ยก็อาจจะยังขึ้นต่อได้นะครับ เพียงแต่ว่าเอ๊ะเราจะมารับอะไรตรงไหนดีเนี่ย อันเนี้ยอาจจะต้องใช้เทคนิคเข้ามาช่วยได้แหละ เพราะว่าณจังหวะนี้เนี่ยมันเรื่องข่าวเนี่ยนึกภาพออกไหมครับว่าเฟดก็เฉลยหงายการ์ดมาเรียบร้อยแล้วว่าปีนี้ก็ไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยไปได้มากกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับ อย่างมากก็อีกแค่หนึ่ง step หรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลายตลาดเนี่ยก็เริ่มมีการกลับเข้ามาสู่ในโหมดภาวะปกติและหลังจากที่เรา panic กันไป panic กันมาเรื่องตัว แบงค์ลมแบงค์อะไรนะครับ crisis เรื่องเกี่ยวกับตัวแบงค์ก็เริ่มคลี่คลายกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือหลังตรงนี้เราแค่จะต้องมาคาดหวังกันว่าไอ้ตัวทองคำเนี่ยเขาจะยัง perform ได้ดีอยู่ไหมนะครับ เพราะว่า ถ้าตามหลักทางมาโครหรือว่าตามพื้นฐานแล้วเนี่ย ถ้าสัญญาณเฟดออกมาเป็นประมาณนี้เนี่ย นะครับ ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องมีการลดดอกหรืออาจจะมีการกลับมาทำ คิว อี ถูกไหมครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย สินทรัพย์ ตัวอื่นหรือสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยน่าจะเป็นที่สนใจมากกว่าทองคำนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเริ่มมันจะเริ่มมาสนใจเมื่อไหร่ แล้วก็ช่วงไหนนะครับ แต่ว่าถ้าได้ตามทางเทคนิคมาแล้วเนี่ยนะครับ ตัวทองคำเนี่ยในเดือนเมษาเนี่ยก็ยังคิดว่าภาพน่าจะยังดีอยู่นะครับ และไม่ต้องห่วงว่า เอ๊ะ ถ้ามันลงไปลึกๆจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมว่าหลายท่านเนี่ยไม่น่าจะเป็นห่วงอยู่แล้ว เพราะว่า น่าจะรอซื้อของถูกๆกันอยู่นะครับ ดังนั้นการลงหรือการพักตัวเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้กันอยู่แล้วนะครับ อ่า เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยราคาทองคำก็ปิดอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ ก็ไม่ได้ต่างจากตรงเดิมเท่าไหร่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันสองร้อย นะครับ อยู่บริเวณนี้ สามหมื่นสองพันสองร้อย จนถึง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย เราก็จะได้เห็นอยู่บริเวณนี้กันตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับ และที่จริงแล้วเนี่ย สัปดาห์นี้ลงต่ำสุดน่าจะแค่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปลายๆด้วยซ้ำนะครับ แทบจะไม่ได้เห็น สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย บริเวณตรงนี้เนี่ยก็ใช้วิจารณญาณเอาละกันนะครับว่า ราคามันสูงไปหรือว่าแพงไปสำหรับเราไหมนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้อะไรมากเนี่ย เราอาจจะค่อยๆทยอยเก็บในราคาที่เราชอบก็ได้นะครับ เพราะบอกตรงๆว่า ระยะยาวในหนึ่ง หนึ่งถึงสอง เดือนเนี้ย ทองไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแต่ในระยะสั้นเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าราคาทองเนี่ยจะพักได้ถึงตรงไหนนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนั้นแล้วกัน เพราะว่าในสัป-ในสัปดาห์นี้เนี่ยไม่ได้มีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจอะไรมาก เราก็จะเห็นได้ว่า เออ ล่าสุดเนี่ย จี ดี พี นะครับ วันพฤหัสออกมาเนี่ย ปรากฏว่า จี ดี พี เนี่ยออกมาค่อนข้างลดลงนะ ก็เข้าแกปทุกอย่างนะครับ คือเฟดถ้าอยากจะให้ดอก ถ้าหากจะให้ตัวเงินเฟ้อมันลดเนี่ย เขาต้องอยากให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยแบบ แบบไม่ได้แรงมากนะครับ ซึ่งตัวเลขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายบ้านนะครับ ตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ ยอดค้าปลีกอะไรเนี่ย มันก็ส่อออกมาว่าไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่แล้ว ก็คือลดลดลดไปเรื่อยๆนะครับ กำลังซื้อลดไปเรื่อยๆ มันก็เข้าแก๊ปเฟดอยู่ดีก็ ก็เฟดต้องการแบบนี้แหละนะครับ <laughs> ก็ต้องการให้เศรษฐกิจมันไม่ร้อนแรงจนเกินไปจนดันภาวะเงินเฟ้อให้มันสูงขึ้นไปมากกว่านี้ ดังนั้นมันก็ดูจะภาพเนี่ย มันก็ดูเหมือนว่า ก็น่าจะเป็นไปตามนี้นะครับ คือเฟดก็น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยหรือเพิ่มอีกสักนิดหน่อย แล้วก็ไปอย่างนี้ยาวๆไปจนถึงจบปีนะครับ ภาพก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตัวที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือตัวหุ้นพวกดาว ดาวโจนส์เนี่ย หรือว่าตลาดหุ้นเซ็ตของเราเนี่ย ก็เริ่มเหมือนมีกับ rebound ขึ้นมานะครับ มีสัญญาณ rebound ขึ้นมา ตัวดาวโจนส์ก็มีการโดนซื้อขึ้นมานะครับ ก็ไม่แน่ใจหรือเปล่าว่าหลังจากเนี้ย สินทรัพย์หรือว่าเงินที่มันไหลอยู่ใน safe haven หรือสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมันจะเริ่มไหลกลับเข้าไปตลาดหุ้นสินทรัพย์เสี่ยงหรือพวกคริปโตเคอเรนซีอีกไหมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องจับตากันละกันนะครับเดือนเมษาก็น่าจะรู้แหละนะครับถ้าทองคำพักตัวลึกๆนะครับก็อาจจะเริ่มสัญญาณจะเริ่มเงินอาจจะเริ่มไหลกลับเข้าไปในตัวตลาดหุ้นแล้วก็เป็นได้นะครับอ่ะ ครับก็เดี๋ยวมาสู่ตัวเทคนิคกันเลยละกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรพูดมากนะครับเทคนิคเนี่ยราคาทองคำเนี่ยตอนท้ายตลาดนะครับมีการ โดนเทขายลงมาประมาณหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหกแปด หนึ่งเก้าหกเจ็ดนะครับก็ถือว่าลงมาแรงพอสมควรนะจากยอดนี้ก็ประมาณหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับยี่สิบเหรียญแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วนะครับทุกคนน่าจะเริ่มชินชาและวิ่งยี่สิบเหรียญอะไรอย่างนี้นะครับเราเราอาจจะคาดหวังวิ่งทีสี่สิบเหรียญห้าสิบเหรียญนะครับน่าจะตกใจกว่านะครับแต่ยี่สิบเหรียญอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับทางด้านสัญญาณเทคนิคเนี่ยแน่นอนครับไล่มาจากรายเดือนก่อนรายเดือนปิดเขียวนะครับถือว่าสวยงามมากๆเดือนเมษาไม่น่ามีปัญหานะครับรายสัปดาห์นะครับปิดไปแล้วนะครับปิดแดงๆนะครับปิดสัญญาณติดลบนะครับก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าดูจากรายสัปดาห์เนี่ยมันก็อาจจะมี แรงเทขายหรือว่าอาจจะไซด์เวย์สักพักหนึ่งก็ได้เพราะว่าสัญญาณการปิดติดลบวันนี้มันไม่ได้ปิดติดลบอะไรที่แบบรุนแรงมากไม่ได้เป็นแบบแท่งใหญ่อะไรนะครับกว่า สี่สิบห้าสิบ เหรียญมันแดงๆแค่ประมาณสิบเหรียญกว่าเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยให้ให้น้ำหนักตรงนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูในระดับรายชั่วโมงหรือรายสี่ชั่วโมงกันบ้างอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าการที่ราคาลงมาที่ประมาณหนึ่งเก้าหกแปดเนี่ย ถ้าใครเป็นสาย trend line นะครับตี trend line ปุ๊บเนี่ยโอ้โหพอดีเลยนะครับตรงนี้เราจะเห็นว่าตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เป็นต้นมาเนี่ยทองคำวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งลง แต่ว่า slope เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆก็คือความชันเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็โดนตบลงเรื่อยๆเช่นกันนะครับแต่ความชันเนี้ยมันยังอยู่หรือเราเรียกว่า trend line นั่นเองมันยังอยู่บน trend line อยู่ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นระยะสั้นอยู่นะครับและรายเดือนมันปิดแบบนี้แล้วและสัญญาณรายสัปดาห์ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับก็อาจจะคาดหวังว่าวันจันทร์เนี่ยอาจจะได้เห็นการขึ้นต่อได้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าบริเวณ slope ตรงนี้หรือ trend line ตรงนี้มันหลุดเนี่ยราคาอาจจะพักตัวได้ลึกถึงประมาณหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับถึงหนึ่งเก้าสามห้าเลยทีเดียวนะครับถ้าลงไปประมาณยี่สิบเหรียญเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยถ้าใครอยากจะเก็บราคาสวยๆเนี่ยก็อาจจะตั้งรอแถวๆนั้นได้เช่นกันนะครับก็ทยอยเก็บๆกันไปเพราะว่าตรงนี้แหละ ใช้วิจารณญาณกันแล้วนะครับว่าสูงไปแพงไปมันแล้วแต่คนนะครับคนถือยาวเนี่ยก็อาจจะบอกว่าไม่เป็นไรตรงนี้ถือยาวได้ไม่เป็นไรติดดอยไม่เป็นไรนะครับคนถือสั้นเนี่ยอาจจะต้องมาเพ่งนิดนึงนะครับแต่ก็ อันนี้ก็ต้องดูกันไปดูกันมาแล้วกันนะครับเพราะว่า อ่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยอ่าอย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่เงินที่อยู่ในสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมันจะเริ่มไหลกลับเข้าพวกหุ้นพวกอะไรแบบชัดเจนอีกไหมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมมองอยู่นะเพราะว่าใครที่ตามผมมาผมก็จะเป็นคนที่แช่งลงระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับอยากเก็บราคาดีๆนะครับแต่ว่าด้วยกราฟเทคนิคด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันแช่งลงยากเหลือเกินนะครับแช่งให้ลงยากเหลือเกินราคาก็เกาะอยู่เนี่ยเหนือหนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งเก้าสามห้านะครับซึ่งมันก็เป็นบริเวณโซนแนวรับที่ค่อนข้างหนาพอสมควรอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยณจังหวะนี้เนี่ย ก็ Money Management ไปแล้วกันนะครับใครที่เล่นสั้นเนี่ยก็พยายามหาราคาสวยๆไว้นะครับราคาลงมาแรงๆ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย อาจจะมีสักไม้หนึ่งก็ได้ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถ้ารู้สึกว่าโอเคก็เก็บหน่อยก็ได้แล้วก็ไปทำกำไรที่เท่าไหร่ครับ สามหมื่นสองพัน หรือ สามหมื่นสองพัน ต้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นคนที่เล่นสายระยะสั้นนะส่วนใครที่เล่นสายระยะยาวเนี่ยก็ อ่า ก็อาจจะมองได้ถึง สามหมื่นสามพัน ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าณตอนนี้อ่ะโอเคกราฟรายเดือนมันสวยแต่ว่ามันยังไม่ถึง สองพัน เหรียญมันยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือ สองพัน เหรียญได้นะครับตราบตราบใดที่มันยังไม่ทะลุเนี่ยโอเคเราอาจจะได้เห็นการพักตัวอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับราคาทองคำทะลุ สองพัน เหรียญได้เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหครับแนวต้านมันไม่ค่อยมีแล้วเจอกันอีกทีนู่นก็ไฮเดิมเลย สองพันเจ็ดสิบห้า นะครับหรืออาจจะแหย่มขึ้นไป สองพันหนึ่งร้อย เหรียญก็ได้ณจังหวะนั้นเนี่ย สามหมื่นสามพัน ก็อาจจะได้เห็นอยู่ไม่ไกลนะครับใกล้ๆมากๆถ้าทะลุ สองพัน แล้วเนี่ย สามหมื่นสองพัน เอ้ย สามหมื่นสามพัน เนี่ยมันค่อนข้างใกล้มากๆนะครับก็ประมาณนั้นละกันนะครับสำหรับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ครั้งนี้ก็สัปดาห์หน้าก็มีตัวเลขพวก Non-Farm นะครับแต่ก็เป็นวันหยุดค่อนข้างเยอะนะมีทั้งวันหยุดอ่าแบงก์สหรัฐด้วยนะครับแล้วก็เข้าใกล้สู่สงกรานต์แล้วนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะ volume ก็อาจจะเบาบางนิดนึงนะครับก็ต้องรอดูกันไปนะครับในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนและขอให้ปีนี้ทุกท่านร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ